6 7 8 9 0ฮัลโหลทดลองทดลอง ฮัลโหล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  1 2 3 4 5
สวยครับ เตะแก่นด้วยบังแก่นด้วยครับ เยี่ยม สวยมาก
ลูกหนึ่ง
เยี่ยม เกมครับ ขอบคุณครับ ชนะแล้วครับ เยี่ยม โอ้ย แบ็คลูกนี้ สวยงามครับ สวยงาม สวยงามครับปื้ม เยี่ยม ปัก สวยงามครับปื้ม ปัก สวยมากครับ เปลี่ยนหนึ่งแต้ม สวยงามครับปื้ม วันนี้ดีๆครับ เก่งเก่ง ปื้ม สวย แบ็คครับ รับสอง สวยงามครับ เยี่ยม
สวย
เกมครับ
กว่าจะเกมได้นะ
ไปตัดนรก สวย เยี่ยมเยี่ยม
ปื้มชอบ
สวย
ไอ้ที่มองหน้ากูเลยแล้วตบมือให้ภูแค่เนี้ย
สามแต้ม
เปิดดอกโชว์เลย
โดนแต่ไม่เจ็บ
ปัก